มาถึงช่วงของข่าวดี จากบทพระวรสารตามคำบอกเล่า ของท่านนักบุญมาระโกบทที่6ข้อที่1ถึงข้อที่6ความว่า เวลานั้น พระเยซูเจ้าเสด็จออกจากที่นั่น กลับไปยังถิ่นกำเนิดของพระองค์ บรรดาศิษย์ติดตามไปด้วย ครั้นถึงวันสะบาโต พระองค์ทรงเริ่มสั่งสอนในศาลาธรรม ผู้ฟังมากมายต่างประหลาดใจและพูดว่า เขาเอาเรื่องทั้งหมดนี้มาจากไหน ปรีชาญาณที่เขาได้รับมานี้คืออะไร อะไรคืออัศจรรย์ที่สำเร็จด้วยมือของเขา คนนี้เป็นช่างไม้ลูกนางมารีเป็นพี่น้องของยากอบโยเซฟยูดาและซีโมนไม่ใช่หรือพี่สาวน้องสาวของเขาก็อยู่ที่นี่กับเรามิใช่หรือ คนเหล่านั้นรู้สึกสะดุดใจและไม่ยอมรับพระองค์ พระเยซูเจ้าตรัสแก่เขาว่า ประกาศกย่อมไม่ถูกเหยียดหยาม นอกจากในถิ่นกำเนิดท่ามกลางวงญาติและในบ้านของตน พระองค์ทรงทำอัศจรรย์ที่นั่นไม่ได้ นอกจากทรงปกพระหัตถ์ รักษาผู้เจ็บป่วยบางคนให้หายจากโรคภัย พระองค์ทรงแปลกพระทัยที่เขาเหล่านั้นไม่มีความเชื่อ พระองค์เสด็จไปทรงสั่งสอนตามหมู่บ้านต่างๆในบริเวณนั้น จากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมาระโกวันนี้ ฉายภาพให้เราได้เห็น การเทศสอนของพระเยซูเจ้า ซึ่งพระองค์ทรงสอนอย่างชาญฉลาดและทรงประสิทธิภาพ แต่ว่าคนในบ้านเกิดเมืองนอนของพระองค์ เห็นพระองค์เป็นเพียงช่างไม้คนหนึ่ง ซึ่งพวกเขาพูดกันว่าเขา ก็ไม่ได้วิเศษวิโสอะไรไปกว่าเรา ก็เป็นแค่คนใช้แรงงานธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ชาวบ้านพูดกันว่า เขาเอาเรื่องทั้งหมดนี้มาจากไหนปรีชาญาณที่เขาได้รับมานี้คืออะไร อะไรคืออัศจรรย์ที่สำเร็จด้วยมือของเขา คนนี้เป็นช่างไม้ ลูกนางมารี เป็นพี่น้องของยากอบโยเซฟยูดาและซีโมนไม่ใช่หรือ พี่สาวน้องสาวของเขาก็อยู่ที่นี่กับเรา นี่คือคนในบ้านเกิดเมืองนอนของพระองค์พวกเขาพูดอย่างนี้ พวกเขาไม่พอใจที่คนอื่นๆ ต่างก็ประทับใจ ในองค์พระเยซูเจ้าและติดตามพระองค์ พวกเขาไม่ยอมรับ ในพระปรีชาญาณ ของพระเยซูเจ้า เพียงเพราะพระองค์เป็นคนหนึ่งในพวกเขา วันนี้พระเยซูเจ้า พระองค์ตรัสว่า ประกาศกไม่เคยได้รับเกียรติในถิ่นเดิมของตน แต่นั่นไม่ได้ทำให้งานของผู้นั้นลดหย่อนความสำคัญลง พระเจ้าสามารถใช้เราได้ โดยไม่จำเป็นว่าเราต้องได้รับเกียรติหรือเราต้องมีคนนับหน้าถือตามาก หากเพื่อนฝูงเพื่อนบ้านหรือครอบครัว ไม่ให้ความนับถือแก่งานรับใช้พระเจ้าที่เราทำอยู่ บทพระวรสารวันนี้ให้กำลังใจเราว่า เรา จงรับใช้พระองค์ต่อไป แม้นว่าพวกเขาจะไม่ยอมรับ คุณผู้ฟังครับพระเยซูเจ้าพระองค์ทรงสามารถกระทำการอัศจรรย์ยิ่งใหญ่ได้มากกว่านั้น ในนาซาเรต หากแต่วันนี้พระองค์ทรงเลือกที่จะไม่ทำ พระองค์ทรงเลือกที่จะไม่ทำการอัศจรรย์เพราะประชาชนที่นี่ ต่างหยิ่งทะนง และไม่เชื่อ การอัศจรรย์ที่ทรงกระทำ มีผลน้อยมากต่อพวกเขา เพราะพวกเขา ไม่ต้องการรับถ้อยคำของพระองค์ ที่สำคัญอีกประการก็คือพวกเขาไม่ยอมเชื่อว่าพระองค์มาจากพระเจ้า เพราะฉะนั้นวันนี้พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงมุ่งไปที่อื่น แสวงหาผู้ที่จะตอบสนองต่อการทำการอัศจรรย์และถ้อยคำของพระองค์ ประกาศก ย่อมไม่ถูกเหยียดหยาม นอกจากในถิ่นกำเนิด ท่ามกลางวงญาติ และ ในบ้านของตน ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์จากลาคุณผู้ฟังไปแล้ว ขอความสุขจงเป็นของทุกท่าน ขอพระอวยพรและสถิตกับท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ